เอ๊ะ มันเป็นอะไรเมืองไทย ทำไมเราไม่เป็นประชาธิปไตย ที่เราทุกคน จะยินดีและยอมรับกันได้ หรือจะเป็นทักษิณยิ่งลักษณ์แต่ไปต่างประเทศไม่มีวันกลับ ลุงตู่คงอยู่อีกปี ปฏิวัติก็คงยังมี
และถ้าถึงตอนนี้มีใครกำลังดูผมแล้วเริ่มจะโกรธ หรือเริ่มจะเกลียด หรือเริ่มจะเกรงขึ้นมานะครับ แล้วเริ่มจะเขียนคอมเมนต์ลบ อย่าเขียนเลยครับ ผมว่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะ take it easy นะครับ take it easy ใจเย็นนะครับ calm down นะครับ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเกลียด ไม่ต้องเกรง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอาจารย์คริสไรท์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะดูทาง YouTube หรือทาง Facebook เนี่ยนะครับ พอได้ยินชื่อผมอาจารย์คริสไรท์นะครับ และเห็นหน้าของผมเนี่ยนะครับ หรืออาจจะได้ยินผม speak English. Yes, I can speak English like a native speaker. I have an English name and I might look like a Westerner. หน้าตาอาจจะดูเป็นชาวตะวันตกเนี่ยนะครับ จนหลายๆ คนก็จะเข้าใจผิดเนี่ยนะครับ บอกว่าผมเป็นฝรั่งนะฮะ ก็เกิดโตเมืองนอกย้ายมาอยู่เมืองไทย แต่ที่จริงแล้วคดีพลิกนะครับ ผมเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงพูดภาษาไทยได้เต็มที่แล้วก็ชัดเจนนั่นเองเนี่ยนะฮะ แล้วก็อยากจะโชว์ให้เห็นนะครับ ว่านี่เลยนะฮะว่าโชว์ให้ดูเลยนะครับ นี่ก็คือบัตรประชาชนข้าพเจ้านะครับ นี่เลยนะครับนายคริสโตเฟอร์ไรท์เนี่ยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะครับก็เป็นคนไทยนะครับ ก็แม่เป็นคนไทย My mother is Thai. I was born in Thailand. ผมก็เกิดเมืองไทยนะครับ ผมก็เติบโตชีวิตซะส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ I grew up mostly in Thailand นะครับหรือ I mostly grew up in Thailand ก็เติบโตในเมืองไทยซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ I have a Thai wife นะฮะภรรยาก็เป็นคนไทยนะครับ and I speak Thai ผมก็พูดภาษาไทย I have a Thai ID card ผมมีบัตรประชาชนไทย I love to eat pad Thai ผมชอบกินผัดไทย I live in Thailand ผมอยู่เมืองไทย และแน่นอนครับ ผมก็จะต้องเติบโตแล้วก็แก่ตายอยู่ที่เมืองไทย ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าในอนาคตอันใกล้อันไกลประเทศไทยจะเป็นประเทศที่อยู่ไม่ได้จริง ๆ เพราะว่า PM 2.5 หรืออาจจะเป็นเพราะว่าร้อนจนอยู่ไม่ได้นะครับ มี heat wave นะครับ มี pollution นะฮะหรือ smog ก็คือมลพิษแบบอยู่ไม่ได้ หรืออาจจะมีเรื่องราวของรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ military coup again and again แล้วก็ yet again yet again yet again ก็ไม่ได้พูดภาษาไทยนะครับ ไม่ได้หยาบคายแต่ yet again ก็แปลว่าอีกแล้วครับท่าน หรือก็อาจจะมีปัญหาการเมืองเนี่ยนะครับ ก็คือ political problems เนี่ยนะครับ ก็คือปัญหาการเมือง จนทำให้สังคมไทยก็คือ Thai society เกิดเขาเรียกว่า divisive นะ divisive ก็มาจากคำว่า divide ก็แปลว่าแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน แล้วก็เกิดเป็น polarized society ก็เป็นสังคมที่แบ่งขั้วอย่างชัดเจนสองฝากฝั่งนั่นเองครับ ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะเนาะไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีมลพิษเยอะร้อนจนอยู่ไม่ได้ มีรัฐประหาร มีการเมืองที่อาจจะไม่ค่อยดี สังคมแบ่งแยก มีความอันตรายในการใช้ชีวิตออกไปแล้วก็ไม่ปลอดภัย อยากให้ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีความสุข คนไทยมีความสุขก็คือ happy นะครับ อยากให้เรามีความสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือมี happiness ความสุข ความสำเร็จก็คือ success นะครับ อยากให้เรามีความสงบก็คือ peace แต่อีกหนึ่งสอที่ผมว่าสำคัญมากๆนะครับก็คือความสมดุลก็คือ balance นั่นเองนะครับ ซึ่งหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรานั้นมี balance ก็คือความสมดุลและก่อให้เกิดทั้งสุขสำเร็จและก็สงบกันได้นะครับ ผมว่ามันก็นะฮะก็ต้องมาดูสังคมไทยกับการเมืองไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งผมอายุ 45 นะครับ แล้วผมก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์นี่นะครับ ทุกครั้งมาตั้งแต่อายุ 18 กว่าๆนะครับ เลือกตั้งแล้วเลือกตั้งเล่า แล้วก็แน่นอนครับ หลายคนก็รู้ว่าผมก็ทำงานนะครับ เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษมากว่า 20 ปี ก็ได้มีโอกาสนะครับ so I have had the opportunities หรือ the chances ใส่ es ก็คือมากกว่าหนึ่งนะครับ I've had the opportunities and the chances to work with a lot of governments and the Ministry of Education ก็คือกระทรวงศึกษาธิการ under different governments ภายใต้รัฐบาลที่แตกต่างกัน ซึ่งเราก็รู้นะครับในประวัติศาสตร์ไทยก็คือมีพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลนะครับก็คือเป็น government เนี่ยนะครับก็คือ political party ก็คือเป็นพรรคการเมืองที่คุมรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับผมหรือดูแลรัฐบาลไทยเนี่ยก็หลากหลายพรรคหลากหลายขั้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะอย่าพูดเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าคุณก็รู้แหละนะครับว่ามีพรรคอะไรบ้างไปดูในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยก็เกิดปัญหาอีกแล้วนะครับว่าเลือกตั้งก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ We had a big general election นะครับ general election ก็คือมีการเลือกตั้งทั่วไปที่ใหญ่โตมโหฬารผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มี 2พรรคการเมืองเนี่ยนะครับที่ก็ชนะคะแนนค่อนข้างจะเยอะเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะไม่พูดถึงชื่อพรรคแล้วกันนะครับ และถ้าถึงตอนนี้มีใครกำลังดูผมแล้วเริ่มจะโกรธ หรือเริ่มจะเกลียด หรือเริ่มจะเกรงขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วเริ่มจะเขียนคอมเมนต์ลบ อย่าเขียนเลยครับ ผมว่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะ take it easy นะครับ take it easy ใจเย็นนะครับ calm down นะครับไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเกลียด ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับ ผมก็แค่จะมาคุยแบบสนุกๆนะครับ เพราะว่าผมพูดเลยฮะว่าตั้งแต่ผมอายุ 20 กว่า คิดถึงการที่คุณเป็นวัยรุ่นบางคนเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับ ฝากความหวังนะแล้วก็มีความกระตือรือร้นเนี่ยนะครับ ที่อยากจะเห็นการเมืองไทยเปลี่ยนแปลง อยากจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น คุณไม่คิดเหรอครับว่าตอนที่ผมอายุ 20 เนี่ยนะฮะผมก็เป็นอย่างนั้นมากๆครับ แต่ผมก็หวังแล้วหวังเล่ารอแล้วรอเล่า จนผมเนี่ยนะครับเริ่มกลายเป็นนะฮะคนกลาง แต่คนกลางจริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ neutral ที่แปลว่าเป็นกลาง แต่ก็ผมก็เป็นกลางเลยนะครับ ก็คือสำหรับผมคือพรรคไหนที่ทำให้ประเทศไทยดี ผมเลือกนักการเมืองคนไหนที่จะช่วยประเทศไทยอย่างจริงจังและจริงใจ ก็คือแบบ serious ก็คือจริงจังและ sincere ก็คือจริงใจ ผมก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะผมไม่ได้ฝักใฝ่พรรคไหนนะครับ
Okay.
แต่ผมคือพรรคเมืองไทย หรือผมจะเรียกว่าทีมไทยแลนด์นั่นเองครับ ผมคือทีมไทยแลนด์ผมจะดูครับว่าพรรคไหนนักการเมืองคนไหน นะนายกคนไหนรัฐบาลชุดไหนจะช่วยให้ประเทศไทยนั้นเกิด 4 สอที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือสุข happiness สำเร็จก็คือ success แล้วก็สงบก็คือ peace นะครับแล้วก็ balance ก็คือสมดุล แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะยังผิดหวังอยู่นะครับแต่ก็ยังมีหวังนะฮะก็ยังจะหวังต่อไปนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะทำให้เรานั้นก็ได้รัฐบาลแล้วก็อาจจะได้นายกแล้วก็ได้เรื่องราวนะครับที่ดีขึ้นสักทีแต่ดูจากรูปการตอนนี้ก็แลดูแล้วแหมมันดูมันเหมือนไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้ผมนึกถึงเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ผมก็ได้จัดทอล์กโชว์เล็กๆของผมนะฮะแล้วก็ผมก็ร้องเพลงนะครับเขาเรียกว่าอย่าใช้คำว่าเสียดสีได้ไหมอย่าใช้คำว่ากัดได้ไหมอย่าใช้คำว่าไม่ได้เป็นหมา อย่าใช้คำว่าเหน็บแนมนะครับ เราจะเรียกว่า making fun in a creative way นะครับ making fun of นะฮะ Thai politics in a creative way ล้อเลียนนะฮะการเมืองไทยในแบบสร้างสรรค์โดยการแต่งเพลงขึ้นมานะครับผมเนี่ยนะฮะ so I came up with a song ก็ I came up with แปลว่าไปคิดนะฮะเนื้อหาของเพลงขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่เป็นเพลงไทยนะครับแล้วผมเพิ่งคิดแบบสดๆเลย ผมก็เลยต้องมานั่งอ่านนะฮะในจอเนี่ยนะครับก็ลองไปฟังเพลงนี้ดูนะครับที่ผมร้องไว้ในทอล์กโชว์นะฮะหรือว่า stand up comedy ที่ผมเคยทำเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณชอบเพลงก็กดไลค์ ถ้าคุณไม่ชอบเพลงก็เขาเรียกว่านะครับเขาเรียกว่าจากไปอย่างเงียบๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแสดงออกอะไรเยอะหรือพูดลบเขียนลบนะฮะใครเข้ามาเขียนลบหรือแสดงอะไรออกมาที่ลบเนี่ยนะครับผมก็จะขออนุญาตเขาเรียกว่าซ่อนคอมเมนต์คุณทันทีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าการเมืองไทยประเทศไทยสังคมไทยจะเป็นอย่างไร ผมก็ยังต้องคิดบวกต่อไป เพราะผมคือพรรคเมืองไทยก็คือทีมไทยแลนด์นั่นเองครับอย่าลืมนะครับผมเป็นคนไทยดังนั้น อย่ามาหาว่าผมเป็นฝรั่งจะมาล้อเลียนประเทศไทยได้ยังไง ไม่ชอบก็ออกไปออกไปได้ยังไงครับ ผมเกิดที่นี่ แม่ผมอยู่ที่นี่ ผมรักแม่ผม เมียผมก็อยู่ที่นี่ ผมรักเมียผมนะฮะแล้วประเทศบ้านเกิดของผมก็อยู่ที่นี่ ผมรักประเทศนี้มากมากเหมือนกับทุกๆท่านนั่นเองครับ และอยากจะฝากบอกอีกสักนิดนึงก็คือวันที่ 17 มิถุนายนนี้ ผมก็กำลังจะทำทอล์กโชว์ใหม่ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบ stand up comedy แบบนะล้อเลียนเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการรวมพลังของ 3 ศาสตร์ 3 ศิลป์นะครับ ก็คือ storytelling การเล่าเรื่องแบบสนุก motivational speech ก็คือการพูดแบบสร้างแรงบันดาลใจ และ 3 คือ stand up comedy ก็คือการเล่าแบบเดี่ยวไมโครโฟน แบบกวนส้นตีนหรือว่า มีเหน็บแนมล้อเลียนเบาๆ แต่เอา 3 อย่างนี้มารวมกันอย่างกลมกล่อมเนี่ยนะครับในทอล์กโชว์ครั้งใหม่ล่าสุดของผมที่ชื่อว่า Will Power พลังนักสู้ 999 บาทในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมานะครับเรียกว่าซื้อบัตรรับชมกันได้นะครับ มาเจอผมแบบตัวเป็นๆรับรองครับว่าจะมีแต่เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตผม ไม่พูดถึงการเมืองไทยอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแต่เรื่องราวของชีวิตผมตั้งแต่ผมเกิดจนผมอายุ 45 ทุกวันนี้ผมไปเจออะไรมาบ้าง ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ผมต้องไปผ่านร้อนผ่านหนาวสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวอะไรกันบ้าง เพื่อทำให้หลาย ๆ ท่านได้ข้อคิดความรู้ และก็แน่นอนครับเรื่องราวสนุก ๆ ที่ทำให้คุณนั้นมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไป คุณจะได้ไม่พูดอีกแล้วนะครับว่าฉันสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> ถ้าชีวิตสู้กลับเหรอก็กลับไปสู้ชีวิตจนคุณกลับมาชนะให้ได้นะครับ ก็ฝากเพลงนี้เกี่ยวกับการเมืองเบาๆตลกๆนะครับ อย่าเครียดอย่าลืมนะครับสี่กออย่าโกรธ อย่าเกลียด อย่าเกรง แล้วก็อย่ากลัวว่าจะมีอะไรไม่ดี เราร้องกันขำๆเพื่อมีความหวังในการเมืองไทยต่อไปนั่นเองครับ
จนวันนี้นะครับผมก็เลยมีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้ผมเพลงเพิ่งเขียนมาไม่นาน แล้วก็เป็นนะ เนื้อร้องมันแบบปรับไปปรับมาเพราะหลายคนบอกอันนี้ sensitive อันนี้ระวังอันนี้นะครับ so ผมก็เลยเหมือนกับถ้างั้นกูอ่านเลยแล้วกันเว้ย มาร์ค ดังๆหน่อยพาไป ดังเลย เอ๊ะ มันเป็นอะไรเมืองไทย ทำไมเราไม่เป็นประชาธิปไตย ที่เราทุกคน จะยินดีและยอมรับกันได้ หรือมันเป็นเพราะนายกของเราก็คือลุงประยุทธ์ที่แกเข้าไปยึดรัฐบาลของเจปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาครอบครอง ม็อบวัยรุ่นจะทำอย่างไร ดังไปหน่อย ข้าลุงตู่แกยังไม่ไปไหน อีกฝ่ายเขาก็เริ่มจะทนไม่ไหว วัยรุ่นอยากให้ลุงตู่ออกไปไกลไกลแต่ลุงตู่แกก็ไม่ไป ไหน แล้วจะมีนักการเมืองคนไหนที่จะเข้าไปช่วยให้ประเทศไทยแก้ปัญหาที่คาราคาซัง ให้หมดไป ดูนิ่งๆนะครับ หรือจะเป็นทักษิณยิ่งลักษณ์แต่ไปต่างประเทศไม่มีวันกลับ อ้าวเบรกไหมอ่ะ ฮะ อ๋อกลัวเหรออ่ะไม่เป็นไรหรอกยังแก๊งนี้เขา ชิบหายแล้วแม่งมีอัดวิดีโอกันด้วยดีกว่า ไม่เป็นไรกูไม่กลัวลองไปเป็นกลางเป็นกลาง ต่อ หรืออดีตนายกลุงสมัครบรรหารชวลิตสมชายวงศ์สวัสดิ์ ไม่ work ใช่ไหมแก๊งนี้ เป็นอดีตนายกต่างๆก็ เฉยๆนะเฉยๆเฉยๆอ่ะไปต่อไปต่อ หรือจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ลุงชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ น่าอยู่ไทยมานานรับมุกเป็นด้วยนะครับ ก็ทางพรรคนี้อาจจะเริ่ม fade ไปละเริ่ม fade ไปละใช่ไหมอ่ะต่อ หรือจะเป็นลุงตู่คนเดิมกับพี่น้องจากพรรคพลังประชารัฐ เบื่อแล้วเนาะเปลี่ยนบ้างก็ได้เนาะ ต่อ หรือจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ชัชชาติธนทรแต่โดนยุบพรรค มีใครวะเนี่ย แม่งเอ้ยกูมีอีกไปแม่งเสนอนักการเมืองไปเรื่อยเผื่อใครจะแก้ปัญหา หรือจะเป็นชูวิทย์เฉลิมสุเทพสนธิจตุพรหรือณัฐวุฒิหรือจะเป็นเพนกวินกับรุงคณะวัยรุ่นแต่โดนตำรวจจับ ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงนะไอเด็กวัยรุ่นพวกนี้อ่ะเบื่อเมืองไทยแล้วว่าเอาของนอกมาบ้างดีกว่า หรือจะเอาต่างชาติมาทำลุงทรัมป์โจไบเดนคลินตันหรือพี่บารัก มึงว่าเขาจะมาทำไหมเมืองนอกเนี่ยฝรั่งบอกไม่เอาอ่ะกูขอไม่เอาขนาดโดนัลด์ทรัมป์บอก I am the best president but I don't think I can help Thailand. Last one. หรือจะไปชุมนุมกันดีก่อม็อบกีฬาสีทหารเลยปฏิวัติอย่าไปบอกลูกพี่นะอย่าบอกลูกพี่ นะใครเป็นทหารนะกูร้องเฉยๆล้อเล่นเฉยๆฟังดูแล้วมันไม่มีใครเลยนะเนี่ยใครจะมาทำต่อวะ เพราะการเมืองของประเทศไทยถูกคุมอยู่ภายใต้ไดโนเสาร์คือมึงเอาตัวเก่าออกไป ตัวใหม่ก็ออกมา และแม้เรามีนายกคนใหม่ไอ้พวกนักการเมืองเดิมๆก็เข้าไปและก็ยังมีพี่ๆที่ทำงานในแต่ละกระทรวง นักการเมืองจะทำอย่างไร เขาจะจริงจังและจริงใจกันไหม เขา จะแก้ปัญหาของเมืองไทยใช่ไหม ประชาชนอยากให้นักการเมืองทำงานแต่นักการเมืองอยากไปรับประทาน และนี่ก็คือเหตุผลทำไมหลายคนไม่สนใจการเมืองอีกต่อไปเพราะการเมืองนั้นทำให้พวกเรา หมดกำลังใจ และถ้าทุกคนยอมคุยดีๆปล่อยวางแล้วเปิดใจหันมาฟังกันสักทีเพื่อส่วนรวมเพื่อคนไทยจะได้อยู่ดีกินดี การเมืองไทยเป็นแบบนี้ นักการเมืองไม่ค่อยดี ลุงตู่คงอยู่อีกปี ปฏิวัติก็คงยังมี เราจะทำยังไงกันดี เรื่องการเมืองพอกันที ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดี ปีหน้ามีแต่เรื่อง happy ขอบคุณที่มาคริส Unseen ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much.